ที่โรงเรียนชนกัญญานุกูลจังหวัดชลบุรีภาพรวมช่วงเช้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ยังพบปัญหาความสับสนของผู้มาใช้สิทธิ์โดยเฉพาะขั้นตอนของการลงคะแนนและการเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งควบคู่ไปกับการออกเสียงประชามติก็เลยส่งผลทำให้การลงคะแนนใช้เวลานานกว่าปกติครับ ขณะที่นายสนธยาคุณปลื้มก็เดินทางไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยบูรพาพร้อมกับมีการเชิญชวนชาวจังหวัดชลบุรีให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็ลงประชามติอย่างพร้อมเพรียงกันครับ ขยับไปดูอีกหนึ่งพื้นที่คือระยองเนี่ยก็พบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้มีสิทธิ์บางส่วนเดินทางมาผิดหน่วยเลือกตั้งเหมือนกันบางคนเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่ายังใช้หน่วยเลือกตั้งเดิมเหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ที่มีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งชี้แจงและก็ต้องแนะนำประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งที่มีการถูกระบุชื่อเอาไว้ก็เลยทำให้บางช่วงเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยประชาชนก็เลยมาแออัดอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งบริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพบปัญหาในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเป็นผู้ใช้สิทธิ์บางส่วนที่มองเห็นตัวเลขบนบัตรเลือกตั้งไม่ชัดค่ะก็เลยทำให้เกิดความสับสนนะคะนอกจากนี้ก็สับสนเรื่องของบัตรเลือกตั้งที่มี3ใบแตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งก่อนๆหน้านี้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อให้การลงคะแนนเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ยากอะงง
มันงงยังไง
เพราะ ไม่เคยเจอแบบมันหลายใบ หลายใบแล้วเราไม่เคยมีอย่างนี้ และตาเราก็ไม่ค่อยดีด้วยมันก็เลยยิ่งไปใหญ่
เมื่อก่อนกี่ใบ
ถ้าก่อนแค่2 ใบ
และครั้งนี้
ครั้งนี้3 ใบ
ก็เลย
เลยงงไปว่าไม่รู้ว่าพักหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเราไม่เคยเจอ
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีครับเป็นหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเมืองซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยทหารพบกำลังพลทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็ออกเสียงประชามติกันตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดหีบแม้ว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่มีผู้ใช้สิทธิ์บางส่วนเขามาใช้สิทธิ์ในช่วงเวลาเดียวกันเลยทำให้คนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการจัดระเบียบตามแถวตรวจสอบรายชื่อและก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ปราจีนบุรีด้วยนะครับ ส่วนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งก็เดินทางมาใช้สิทธิ์บริเวณเต็นท์กลางซอยสองพี่น้องอำเภอพระประแดงตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดหีบเลือกตั้งพร้อมกับมีการเชิญชวนประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์เพื่อร่วมกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศ ส่วนปัญหาก็พบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยังสับสนเรื่องของวิธีการกากบาทบัตรประชามติ แล้วก็มีการไปสอบถามเจ้าหน้าที่จำนวนมากเลยนะครับแต่ในพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการร้องเรียนหรือเหตุผิดปกติใดๆด้านความโปร่งใสของการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ